สวัสดีครับมื้อนี้ทีมงานเฮาร้าน87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ ก็มีนัดส่งมอบรถครับมื้อนี้นัดกันที่บขส3คุณแม่เพิ่นก็เดินทางมาจาก จังหวัดหนองคายนะครับ มาด้วยรถตู้ เพื่อมาซื้อเงินสดไป คุณแม่ท่านได้เบิ่งรถตัวจริงเลยครับ เห็นในรีวิวก็เดินทางมาเลย ตอนนี้ก็ตรวจเอกสารกันครับ ครับให้คุณแม่เพิ่นเบิ่งเช็ค ความเรียบร้อยของรถครับสำหรับรถราคาถูกคันนี้ครับรถราคาหลักหมื่น รับรองว่าเฮามีจริงขายจริงครับบ่แม่นแค่คอนเทนต์ครับสำหรับ รถราคาหลักหมื่นครับผม ครับตอนนี้แม่เราก็ ตรวจความเรียบร้อยของรถนะครับเนาะแม่ก็ถือว่า สุดยอดครับใจถึงครับเดินทางมาคนเดียวเลยโดยรถตู้โดยสารครับ เพื่อมารับตัวโซโลนาคันงามเนี่ย ไปใช้งานเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ให้คุณแม่เพิ่นตรวจรถเนาะครับเบิ่งรถ ทุกซอกทุกมุมกันเลย ว่าตรงตามกับที่ทางร้านได้รีวิวไว้บ่ครับ คุณแม่ก็เพิ่นก็พอใจครับผมสำหรับรถคันนี้ก็ ถือว่าตรงตามที่เรารีวิวไว้ครับผม สภาพสวยเดิมพร้อมใช้ครับ เก็บรายละเอียดให้ ทุกจุดครับผม ครับหลังจากตรวจรถตรวจเอกสารกันแล้วคุณแม่ก็ ได้นำเงินมาจ่ายครับเป็นเงินสดเลยครับผมนั่งนับกัน ตรงบขสกันเลยครับผม ตรวจเงินนับเงินกันแล้วก็สิได้ส่งมอบเอกสารให้คุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับก็ขอฝากร้านนำเด้อครับเด้อสำหรับร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ รถสวยรถบ้านรถมือสองขอนแก่นครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 87 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรติดต่อ 0823053162 ครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็ได้มาถ่ายรูปรับรถกันที่หน้ารถเนาะครับเนาะ คุณแม่เพิ่นก็พร้อมที่เดินทางกลับ จังหวัดหนองคายครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาอุดหนุนนะครับผม ฝากกดติดตามครับสำหรับช่องโฮแซวเรคคอร์ด ศิลปินรถบ้านมือสองครับ search คำว่าศิลปินรถบ้านมือสอง สิเห็นช่องขึ้นมาทันทีครับผม แล้วก็เพจร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ เบอร์โทรติดต่อ
082-3053162 ครับ รับรองว่ามีรถดีๆ รถราคาถูก โปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอตลอดครับผม ฝากกดติดตามไว้ครับเด้อ ครับก็ขอบคุณคุณแม่ที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายนะครับ มาไกลเลย เกือบ 200 กิโลนะครับ มาอุดหนุน ก็ขอให้คุณแม่เดินทางกลับตลอดปลอดภัยครับเฮงๆรวยๆครับผม สำหรับท่านใดที่มองหารถ ไว้ใช้งานนะครับเฮามีหลายรุ่นหลายราคาครับ เริ่มต้นที่ราคาหลักหมื่นก็มีครับ จนถึง หลักแสนนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดบ่สะดวกมารับรถก็เฮาก็มีบริการจัดส่งนะครับใกล้ไกลจัดส่งได้หมดครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม